เมาแล้วโง่ หรือไม่ก็โง่แล้วเมา ฟลอริดาเนี่ยไม่เคยขาดแคลนอาชญากรสมองถั่วซะเลย ล่าสุดเอริค วิลลาร์ดได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกรายใหม่ของแก๊งถั่ว หนุ่มขี้เมาวัย 23 ปีถูกจับเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว หลังร่วงลงมาจากหลังคาร้านค้าระหว่างการปล้น หนุ่มรายนี้และแม่ของเขาได้สร้างความปั่นป่วนวุ่นวายที่บาร์จนต้องถูกไล่ออกจากบาร์ เอริกได้สร้างวีรกรรมต่อด้วยการเดินเข้าไปที่ซูเปอร์มาร์เก็ตในบริเวณ ก่อนจะแงะประตูที่ปิดอยู่แต่ไม่สำเร็จ แผน B ของเอริกก็คือการใช้รถเข็นกระแทกประตู เมื่อแผน B ก็ล้มเหลว แผน C ก็คือการปีนขึ้นไปบนหลังคาของร้านค้าที่อยู่ติดกัน ก่อนจะแอบเข้าไปในช่องระบายอากาศ แต่ว่ามันรับน้ำหนักของเขาไม่ไหวนะสิ เขาก็เลยต้องทะลุร่วงลงไปที่พื้นแบบกายกรรมเปียงยาง ตอนนี้เขาถูกจับไปนอนคิดแผนใหม่ๆในคุกเรียบร้อย